ครับกราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับผมหนุ่ยหนองตาโล่โอเควันนี้ผมก็จะมีพระเครื่องหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นหนึ่งครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมและแนะนำให้ทุกท่านได้เก็บนะครับ โอเครุ่นนี้ก็เป็น พระกริ่งปี2558นะครับจัดสร้างโดยมูลนิธิหลวงพ่อที่ผมให้ชมอยู่นี้คือ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะเป็นแบบนี้นะครับรูปทรงจะเป็นแบบนี้นะครับจำไว้นะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับกิ่งเนื้อเงิน ก็มีเนื้อเงิน สร้าง 1,500 องค์ออกตอนนั้นออกบูชา 1,800 นะครับมีเนื้อนวะสร้าง 3,000 องค์ออกบูชา 800แล้วก็มีเนื้อสำริดสร้าง 10,000 องค์ครับบูชา 300ตอนนั้นเปิดจอง 5,000 องค์ก็มีเนื้อทองคำครับตามสั่งจองแล้วก็มีหล่อช่อนะครับมีเนื้อชนวน บัวเก่าบัวเนื้อชนวนเก่าบัวของหลวงพ่อแล้วก็เนื้อชนวนหล่อโบราณหน้าวิหารนะครับ ที่กันหล่อกันหน้าวิหารในปี58นะครับที่ผมให้ดูอยู่ ทุกวันนี้ ก็นี่นะครับนี่ครับนี่เป็นเนื้อสำริดนะครับก็ ชวนชวนนะครับทุกท่านเก็บได้เลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันก็เริ่มมีราคาและก็ เป็นที่สอหา กันมากขึ้นแล้วนะครับปี58จัดสร้างโดยมูลนิธิ คือพิธีดีมากครับพิธีดีมากสุดยอดแล้วครับพิธีนี้ก็ แหม อยากจะบอกว่าพระเกจิดังๆมาปลุกเสก เกือบทุกองค์นะครับ นี่ครับนี่ครับให้ชมนะครับ เนื้อนวะนะครับสวยมากครับสวยมาก ใต้ฐานก็จะตอกโค้ดนะครับเป็นเล่แล้วก็จะมีอุดกิ่งนะครับ นี่ให้ชมครับให้ชมสวยมากครับสวยมากคือถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บนะครับ อนาคตนี่หายากแน่นอนนะครับ นี่ครับอุดกิ่งอุดกิ่งก็จะเป็นอุดตัวอุดเป็น อะไรยุทธหัตถีแล้วครับผมก็ไม่แน่ใจ คือจะมีอยู่ใต้ฐานขององค์หลวงพ่อนะครับ นี่ผมจะให้รับชมทุกท่านเลย มีโอกาสเก็บนะครับ ปัจจุบันราคาก็เริ่มเดินแล้ว คือ บางท่านยังอาจจะไม่ทราบว่าทุกวันนี้หลวงพ่อก็ได้สร้างมาหลายแบบหลายรุ่นคือผมแนะนำว่าให้เก็บตามเบอร์ชัวร์นะครับ ตามที่เบอร์ชัวร์ที่มีกำหนดไว้ก็จะมีอยู่ประมาณ7รายการนะครับมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อสำริดเนื้อชนวนหล่อโบราณหน้าวิหารเนื้อชนวนเก่า บัวหล่อหลวงพ่อนะครับแล้วก็หล่อช่อนะครับประมาณนี้ครับให้เก็บตามนี้เลยนะครับที่ชัดเจนนะครับ นี่ครับนี่ครับให้ชมครับสวยจริงๆแม่ ครับชมกันไปครับนี่เนื้อเงินครับเนื้อเงินนะ คือก็ราคาก็ หลายตังค์มาก แต่ผมแนะนำรุ่นนี้ครับ สำริดเนื้อนี้ครับเนื้อสำริดเก็บได้ครับราคายังถูกอยู่ เก็บเลยครับเก็บได้เก็บเลยครับ <coughs> ขออภัยวันนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายวันนี้ก็เข้าดาวปีใหม่มาขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับในปีใหม่นี้ครับ Happy New Year ด้วยนะครับมาเป็นคลิปแรกของปีนี้เลยพระกิ่งปี58นะครับโอเค วันนี้ก็ สวัสดีครับนี่ครับชมครับนี่นะดูโค้ด สวัสดีครับ